มา ตื่นมากับเช้าอันสดใส กับพืชพันธุ์ที่ยังไม่ได้ปลูกชึบชึบเราปลูกกันต่อเลยดีกว่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เกินไปสักช่องคงไม่เป็นไรหรอกวะใช่ไหมผมอยากให้มันสวยๆอะ เข้าใจแหละว่าความสวยมันกินไม่ได้แต่มันก็จำเป็นอันอะไรอะ อ๋อ มันเป็นพืชแบบไม้เลื้อยเหรอ โอเค เหลือ3อันสุดท้ายฉะนั้นเราต้องเอาช่องตรงกลางนั่นคือตรงนี้1 2แล้วก็ตรงนี้ ชิป ชิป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 เอาละท่านผู้ชมนี่คือ ทรัพยากรล็อตแรกของเรา สวัสดีฉันเพิ่งกลับมาจากการตกปลาเธอควรมาที่ชายหาดบ้างนะฉันมีบางอย่างอยากจะให้วิลลี่โอเคมา อย่างแรกก่อนที่เราจะไปชายหาดเราจะต้อง เราเคลียร์ฟาร์มกันหน่อยดีกว่าแต่ก่อนที่เราจะเคลียร์ฟาร์มเราจะต้องดูดน้ำใช่ บึ๊บ เดี๋ยวเราเติมน้ำทะเลมารดน้ำต้นไม้ได้ใช่ไหม มันจะไม่ทำให้พืชตายใช่ไหม ผมหวังว่าอย่างนั้นนะหวังว่าพืชเราจะไม่ตายจากการที่เราเอาน้ำทะเลมาสาดใส่พวกมัน หวังว่าอย่างนั้นใช่ผมหวังว่าอย่างนั้นชึบ ชึบโอเคเอาละ เงียบเงียบ ชึบ โอเคโอเค โอเค โอเค ไปรดน้ำกันต่อไป มันมีระบบแบบ <laughs> ต่อสายยางไหม <laughs> แล้วต่อสายยางแล้วฉีดเลยได้ไหมเอ้ยแต่มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าแบบเขาเรียกอะไรความชุ่มชื้นของน้ำกับดินมันจะไม่ สม่ำเสมอเท่ากับการที่เราเอากระบวย รดน้ำมารดพวกมันทีละต้นทีละต้น ใช่ใช่ใช่ความรู้สึกมันจะไม่ได้ feeling มันจะไม่โดน เย็บ ออนไลน์ baby อะไรวะเนี่ย เหมือนออกรายการเขาเรียกว่าอะไรเหมือนดีเจจัดคอนเสิร์ตอะไรสักอย่าง มา ไอเดี๋ยวเราใช้เคียว เคียวเกี่ยวข้าวมา เคียว โยนตัด ขุดมันเข้าไปอันนี้ใช้เคียวชึบ ชึบโอเควิจอยโอเคมา นี่ อ่ะ เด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  มา โอเคมา ตัดต้นไม้เป็นที่เรียบร้อย โอ้ยเดี๋ยวพังไม่ได้โอ้ อ๋อโอเคโอเค เมื่อกี้ใจหายแวบเลยเราตัดต้นไม้แล้วมันล้มใส่บ้าน อุ้ย นึกว่าจะแบบหายไปครึ่งหลัง ไม่เนาะไม่โอเค ถือว่ารอดตัวไปเกมนี้มันยังเมตตากับเรา นึกว่าแบบมันจะสมจริงหล่นทับบ้านหลังคาหายไปครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย อันนั้นแย่จริงนะ ฟีลลิ่งที่แย่มากๆอุ้ยอะไรอะ โคถ่านทรัพยากรโอเค มันจะต้องมีประโยชน์กับเราในอนาคตผมหวังว่างั้น เชื้อเก็บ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  เฮ้ เสียงเพลงมันจะดังไปเปล่านะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมเห็นเจ้าผุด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 ที่พื้นแล้วอยากได้หนังสือเพิ่ม การที่เรามาอยู่ในสถานที่ที่เราไม่เข้าใจ ผมบอกเลยว่าข้อมูลนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เอานี่มาด้วยชึบโอเคอันนี้จะเป็นไอเทมติดตัวผมไปในระยะหนึ่ง ใช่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 มา เจ้ายุกหยุยที่พื้น อะไรวะเนี่ย เครอ๋อโอเคเอ้ยเดี๋ยวดอกไม้ ของป่าของป่าเก็บได้เก็บได้ อะไรที่เป็นของป่าเก็บได้ผมสอยก่อนเลยแหละมา ตั้งเหลือไปซื้อเมล็ดพันธุ์เพิ่มดีกว่า ใช่น่าจะเป็นไอเดียที่ดี เลิศประเสริฐศรีที่สุด ดอกไม้ขายได้เท่าไหร่กินก็ไม่ได้เอ้ยใครอ่ะผมยังไม่เคยเห็นหน้า โอ้ฉันสามารถอ่านได้จากสีหน้าของเธอเลยล่ะเธอจะรู้สึกรักเมืองเพลิแกนเลย ถ้าเธออยากหาอะไรในช่วงเย็นลองแวะมาที่ซาลูนสิฉันทำงานอยู่ที่นั่นนะ โอ้โหไม่ก็ เอ้ยนี่ใครผม โอ้เธอไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้เลยแต่ก็ไม่เป็นไรฉันโจดี้นะ ในเมืองเมืองนี้เนี่ยมันเล็กและเงียบสงบเวลาที่มีใครย้ายเข้ามาใหม่จึงเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมีเจ้าของฟาร์มเข้ามาเพิ่มแถวนี้คงจะมีหลายอย่างเปลี่ยนไปเลยละโอ้ โยอาบิเกล ฉันไม่ค่อยอารมณ์ดีเท่าไหร่นะ งั้นก็เอาดอกไม้ไปเผื่อจะอารมณ์ดีขึ้น เอาของขวัญมาให้เหรอขอบคุณนะ โยโรบิน เอาของขวัญมาให้ปลอบใจปลอบใจ ไม่รู้ว่านางเจอเรื่องร้ายอะไรมาแต่ก็ผมว่าคำปลอบใจมันก็เป็นอะไรที่ไม่แย่ ชิบชิบ หวังดีกับคนอื่นไว้เยอะๆใช่ เคไม่น่าได้ใช้เราโยนทิ้งตรงนี้ไว้เลยได้ไหม ชิบไม่ได้แฮะ เฮ้ยพวกนายรับซื้อนี่ไหม นายรับซื้อเคไหมเพื่อน ไม่ซื้อแฮะบ้าบอ เคไม่ใช่ผลผลิตอะเนาะ แต่มันก็หน้าตาคล้ายๆมันฝรั่งนะเอ้ยอะไรอะ คืออะไรอะ โอเคไม่รู้ ไม่อันเนี้ย ต้องการความช่วยเหลือหลังจากหาใครสักคนที่จะนำ copper ore จำนวน 20 ชิ้นมาให้เพื่อจะมี ส่วนหนึ่งต้องการสำรวจ หินจากคลิกฮะใครคหิน 20 บาทเป็นเงินคุณสามารถเก็บแร่เอาไว้ได้หลังจากโอเคเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะต้องหาเจ้าหมอนั่นจากไหนแต่ก็เก็บไว้ก่อนใช่ เอ้ยอะไรอ่ะ นี่คือการเป็นคนที่ดีด้วยการที่เราจะ <laughs> หยิบของในถังขยะมากินเนี่ยนะ The hell แล้วก็ค้นอีกบ้านเผื่อจะเจออะไรไม่เจอโอเค ไปเราไปดูที่ ริมชายหาดกันหน่อยดีกว่าว่าเราจะเจออะไรไหม อุ๊ย อ๋อวันนี้เรามีนัดนี่หว่าลืมเลย โอ้โหว่าไงล่ะจะลูกชาย ลุงไปได้กับแม่ผมตอนไหนไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นได้ยินว่ามีคนย้ายเข้ามาในเมืองใหม่อย่างนั้นเหรอดีเลยในที่สุดก็ได้เจอกันสักที อ้าว เมื่อกี้ลุงคุยกับผมใช่ไหมโอเค อ๋อฉันพยายามที่จะออกเรือนอกทะเลนะเป็นเดือนๆแล้วล่ะนะ มันเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆไปเลย ฉันขายปลาดีๆได้เยอะแยะเลยละ จนมีเงินมากพอที่จะซื้อเบ็ดใหม่ได้แล้วละ งั้นเบ็ดเก่าผมขอได้ไหมอะ อยากจะให้เบ็ดเก่าของฉันที่เคยใช้กับเธอนะเฮ้ยโอ้โหเหมือนได้ยินเลย มันสำคัญกับฉันมากเลยนะเพราะมันสามารถตกปลาได้ขั้นเทพเลยละ แล้วก็เฮ้มาซื้อของที่ร้านฉันบ้างแหละนะ โอเคฮะแต่ไม่รับปากนะว่าจะซื้อของลุงอะ คุณได้รับ bamboo pole โอเค ลุงใช้ไอ้นี่เหรอไม้เบ็ดตกปลาแบบเขาเรียกอะไร ไม้ไผ่ ในหมู่บ้านแห่งนี้นะมีแหล่งน้ำดีๆเพียบเลยและมีปลาทุกชนิดเลยล่ะนะ โอ้ใช่ร้านของฉันกลับมาเปิดแล้วล่ะ มาซื้อของได้นะถ้าต้องการนะ ฉันรับซื้อทุกอย่างที่ตกได้แล้วนะ ถ้าของมันดีก็ขายได้ <laughs> นี่เป็นสิ่งที่พ่อฉันชอบพูดประจำเลยอะ อ๋อถ้าเกิดเป็นของบ้านผมจะเป็นคำว่าอะไรนะ อ่านี่ก่อน เดี๋ยวเสียตังค์ก็ดีเองใช่ มันหมายความว่าของที่จะขายได้จะต้องเป็นของที่ดีมากมากๆเท่านั้นถึงจะขายออก จะต้องเป็นของดีเท่านั้นถึงจะขายออกเย็บเฮ้ยอะไรอะบุ๋งบุ๋ง เดี๋ยวก่อนที่เราจะดูบุ๋งบุ๋งกันผมขอนี่ไง มีหอยจริงด้วยมานี่โอเค จะมีใครชอบหอยในเมืองไหมนะ เอาไปขายซะหน่อยไม่ใช่ขายเอาไปให้โอ้สวัสดีพวก ความคิดดีๆมักจะมากับเวลาที่คุณไม่ได้คาดคิดเสมอ แต่ถ้าใจคุณมันว้าวุ่นคุณก็อาจจะพลาดมันได้ เอาละผมต้องกลับไปทำงานจริงๆแหละนะ โอเคเหมือนจะเป็นนักกวีอุ้ยสีทองเลยเหรอ ปลา The hell is ปลา ปลาที่ไหนหน้าตาอย่างนี้ ปลาการังเหรอ โอ้มีวิงวิงให้ด้วย เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้วิธีการตกปลาโอเค ผมเคย เขาเรียกอะไรเคยทำมาก่อน ในหลายๆเกมอึ๊บโอเค โอ้ sunfish ชึบมา เราจะต้องรออย่างใจเย็น เอาละเอาละเอ้ยปลานี้นอนก้นว่ะ เอ้ย มันจะ easy เลยปะเนี่ย เฮ้ย easy เหรอ easy เลยเหรอ ปลาเฮอริง ผมว่าเก็บไว้2ช่องก็น่าจะเป็นไอเดียที่ไม่เลวนะ ไป เราไปสำรวจเมืองกันต่อทำความรู้จักกับหลายๆคนบนโลกใบนี้ กำหนดเวลา2วันจะรู้ไหมเนี่ย ภูเขาเก็บเกี่ยวโอ้ยเหลืออีก8คนเองที่เราจะต้องแนะนำตัว โอเคเอาละเราไปเริ่มต่อกันเลยดีกว่า ตึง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  อันนี้มันเปิดตอนเที่ยงใช่ไหมโอเคผมแวะไปสวัสดีนางหน่อยดีกว่า สวัสดีนายเป็นใครน่ะ เจ้าของบาร์เหรอเราคุยกับเขาได้ไหมได้แหละ กัส สวัสดีผมชื่อกัสเป็นเชฟและเจ้าของร้าน Star Dog Balloon โอเคดีฮะ โอ้ยผมชอบแบบนี้เหมือนคาราบาวเลย ทันกันไหมทันกันแหละไม่ได้เก่าขนาดนั้น เชฟ และตัวนี้คืออะไร ทางด้านขวามือ โอ้อาเคเหรอโจจ้าอีกแกเพิ่งหนีจากบริษัทมันมาจะต้องเจอมันอีกเนี่ย เซ็งสุดๆไปเลย ว่าแต่ลุงขายอะไรอ่ะ โอ้ ว้าว โอเค สลัดอ่ะน่าสนใจนะ ไม่รู้ผมไปขายของที่ร้านลุงก่อน ไม่น่าใช่เพนนี เดี๋ยวซื้อให้เพนนีก็ได้ มันล็อกอยู่โอเค ขอโทษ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 ชิปนี่ขาย 130ไม่พอแฮะโอเคทำไม เฮ้ยไม่เราต้องเก็บ energy ด้วยโอเคไม่เป็นไร มีตังค์ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคละ เดี๋ยวค่อยซื้อวันหลังก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ใช่ แต่ไม่มีของติดไม้ติดมือให้คนอื่นเลยอ่ะผมมีแค่ดอกไม้อันเดียวเอง การที่เรามีมิตรสหายใหม่ๆแล้วควรจะหาซื้อของให้เขาบ้างใช่ มันเป็นการทักทายที่ดี เดี๋ยวด้วยเนี่ยเจอแล้วดอกไม้ ปึ๊บ ผมน่าจะเลือกไออันที่เป็นของป่ามา มันจะได้มีของให้แบบเก็บให้ชาวบ้านเยอะๆ ใช่ผมมีแค่ดอกโอ้ดอกไม้ทองซะด้วย my god คนที่ได้ไปต้องชอบมากๆแน่เลย โอ้บ้านใครล่ะเนี่ย มีไม้กับห้องแลบ แล้วข้างล่างล่ะคืออะไร โอ้โอเค มีคนทำงานอยู่ข้างล่างและเราจะไม่กวนเขาอย่างเด็ดขาดเลย ใช่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยใครอะ ดิมิเทียส สวัสดีครับผมชื่อดิมิเทียสเป็นนักวิทยาศาสตร์ท้องถิ่นและเป็นพ่อคนหนึ่งครับขอบคุณที่แนะนำตัวนะ ผมกำลังศึกษาเรื่องพืชสัตว์ในท้องถิ่นนี้จากห้องปฏิบัติการภายในบ้านของผมเอง คุณได้เจอมารุลูกสาวของผมหรือยัง เธออยากจะพบคุณมากๆเลยแหละนะอ๋อโอเค เราลงไปหามารุกันเอ้ยเดี๋ยวไหนๆก็ขึ้นมาละ เราขึ้นไปสำรวจให้ครบกันก่อนดีกว่าใช่ อันนี้มันคือรูปปั้นอะไรกันทานุกิอ่ะโอเค อะไรอ่ะ เฮ้ยชาวบ้านปะ เหมือนโอเคเหมือนจะยังไปไม่ได้ไม่เป็นไร เราขึ้นไปข้างบนก่อนกันนะ ชึบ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 อุ้ยอุ้ยอันนี้ ฮึบโอเคคุณพบเจอหนังสือสูญหายไปขณะเสือเขาเพิ่มขึ้นมาแล้วโอเค คนแปลกหน้าเหรอสวัสดี ไม่ต้องสนใจฉันหรอกฉันแค่อาศัยอยู่ที่นี่อย่างโดดเดี่ยวลำพังนะ โอเค ครับ อันนี้ไปไหนไม่รู้แต่ขอลงเมืองก่อน เราไปมอบดอกไม้ให้เพื่อนๆของเรากันก่อนดีกว่าใช่ ชึบ อะไร อุ้ยมาดูสวัสดีจ้า เธอได้เจอแม่ของฉันหรือยังเธอเป็นช่างไม้ในเมืองนี้น่ะอ๋อโรบินน่ะนะเดี๋ยว รอนางเดินขึ้นมาก่อน เดินสวนกันอีกมาลูเอาดอกไม้ไปก่อน ไม่ใช่ข้าไม่กิน ขอบคุณนะโอเคเรียบร้อย ต่อไปก็น่าจะเป็นเพนนีใช่ไหม ที่ผมอยากจะเอาให้นาง เพนนีกับผู้หญิงผมส้มคนนั้นน่ะผมหาผู้หญิงผมส้มคนนั้นไม่เจอ ต้องหัดจำชื่อคนได้แล้วนะฮอนเนอร์ <laughs> นายต้องจำชื่อคนให้เป็นนะเว้ย นิสัยนายแย่มากเลยกับการที่จำชื่อคนไม่เป็นเนี่ยแล้วก็เดินเข้าบ้านคนอื่นมั่วซั่วนี่มันหมายความว่ายังไงฮะ มันแย่นะ ใช่ ผมภาวนาให้ผู้หญิงคนนั้นเขาโผล่ขึ้นมาใน ล็อกเรียบร้อยไม่ได้ เราไปแวะกันที่ซาลูนดอกกันหน่อยดีกว่า <coughs> ใช่ เพิ่งมาที่เมืองได้2 วันก็เดินเข้าบาร์กันแล้ว <laughs> คิดดูดิ เอ้ยเพนนี่สวัสดีจ้ามาพอดีเลย วันนี้ฉันมีสอนหนังสือให้กับวินเซนต์และก็แจ๊สล่ะ อาจจะลำบากหน่อยแต่มันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ ที่ได้สร้างจุดเปลี่ยนในชีวิตให้กับใครสักคนโอ้เป็นคนดีมากเลย เอาดอกไม้นี่ไปแล้วกัน ขอบคุณนะมันดูดีจังเลยโอ้โอเคขอบคุณที่ชอบ เอาล่ะเราไปในนี้ด้วยกันดีกว่า มีอะไรให้ช่วยไหมไม่ สวัสดีพวก ฮะ คุณต้องการอะไรไปให้พ้นเลย ดุจังวะ อะไรฟะดุเหลือเกิน ผมลืมเสียงพี่เขาไปแล้ว ไม่ผมไม่ได้อยากเอาให้นางผมอยากเอาให้ ผู้หญิงหัวส้มคนนั้น ไปปลูกผักกันก่อนดีกว่า <laughs> เราปลูกผักกันก่อนดีกว่าก่อนที่สองเมล็ดนี้มันจะไม่ลงพื้น โอ้สวัสดีกัส ไม่ใช่กัสอันนี้ใครเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา สวัสดีฉันชื่อครินอ๋อนี่ไงที่ต้องการนี่ เป็นช่างตีเหล็กประจำเมืองเมืองนี้ถ้าอยากได้อะไรแล้วก็จะอัปเกรดเครื่องมือให้ไว้ใจฉันได้เลย ได้เลย โอเคไป ไปไหนดี กลับบ้านสิ <laughs> จะไปไหนดีอะไรอาจจะเดินเที่ยวทั้งวันทั้งคืนบ้าบอ ไป ชิป เอาละเรามาขุดฟาร์มของเรากันต่อดีกว่า 1 2 3โอเค อันนี้ลง ลงอันนี้ลงรดน้ำต้นไม้หน่อย คนเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อได้ใช้ในอนาคต ชิป เจ้าหมอนี่มานี่เบ็ดตกปลา ตกปลายันดึกเลยก็ได้มั้งไม่ ไหนๆก็ energy มันเหลือแล้วอะ แต่เข้านอนตอนนี้มันก็เป็นไอเดียที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ชิป ปึ๊บ ดอกไม้เก็บเอาไว้ในตัวนี่แหละ ตกปลาตัวนี้เลยแล้วกันชิปโบ๊ะ ดูซิเราจะได้ปลาไหมสำหรับวันนี้ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ถึงโชะตึงตึงแปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ โตะตึงตึงเอ้ยนี่ไงกินละ เชฟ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 ไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยดื้อกำลังจะบอกเลยว่าไม่ค่อยดื้อมือเดี๋ยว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  เริ่มดื้อมือแล้วเว้ยเริ่มดื้อมือแล้วเว้ย เชฟเชฟเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟเชฟ โอเคมา ตัวอะไรอ่ะโอเค ตัวไม่ใหญ่ขนาดนั้นแต่ก็พอ work อยู่ มา มันจะเงียบไปไหม มันจะวังเวงไปหรือเปล่า กับการที่เราตกปลากลางความมืดมิดในบ้านตัวเองเนี่ยนะ แล้วบ้านก็หลังเก่า น่ากลัวสุดๆไปเลย เอ้ยมา ขยะ เนี่ยคือการตกได้ขยะของจริงเลย ขยะมันคือขยะ จ้ะ คนที่ได้มันก็ขยะไม่ต่างกัน ดึงดูดขยะ Energy เหลือ15 วันหนึ่งใช้ Energy ได้คุ้มสุดๆไปเลยใช่ โจจ้ากระป๋อง เครื่องทิ้งได้ไหม เฮ้ยขออีกตัวนึงขออีกตัวนึงขออีกตัวนึง คุณรู้สึกเหนื่อยล้าโอเคได้ ขออีกดอกหนึ่งเพื่อน สัญญา พอเลย พอใครมันเอาขยะมาทิ้งในบ้านผมฟะ เออโอเคไป เก็บ แล้วนอนกันเลยดีกว่า พรุ่งนี้จะมีฝนตกทั้งวันโอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกแยกเป็น8ส่วนเอาละเข้านอนสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังจะนอนฝันดีครับผมบ๊ายบายจ้า เฮ้ย ความชำนาญในการเก็บของป่า สูตร craft fish stick แล้วก็การทำไวน์โอเค มันคืออะไร ปุ๋ยอ่ะอู้ เฮ้ยโจจ้าแคนได้ตังค์ด้วยแฮะ ส่วนขยะก็ขายอะไรไม่ได้เลย